พังเฮือนเผาพังซ่าน สงสารชาวบ้านที่อยู่รอบข้างอยู่กันบ่ได้เลยอย่างที่ท่านเห็นนะครับต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจโขงเจียมสืบโขงเจียมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โขงเจียมนะครับ มาเห็นแล้วก็น่าสงสารชาวบ้านสิอยู่กันจังไดแนวนี้ว่ามึง เอาใส่รถโขงเจียมเนาะ กระบะอยู่ไส อ่า
รถรถเท่า
มึงจักกูบ่นี่ จักบ่
ตอนนี้
จักกูอีก มึงคือมึงคือเป็นแนวนี้
เป็นมันบาดเบิด เป็นจังได๋จ่อยเบิดเว้ยเดี๋ยวนี้
จ่อยผมบ่กินข้าว
บ่กินข้าว